สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมมาที่นะคะ บ้านโคกสูงตำบลโคกสูงอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ดาไลฟ์จากหน้าอบตโคกสูงนะคะอันนี้คือที่ทำการอบตโคกสูงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แพนกล้องไปทางด้านหน้านะคะ ออกไปถนนเส้น22นะคะ ประมาณ9กิโลนะคะ ถ้ากลับหลังก็เข้าอำเภอปลาปากนะคะ ที่ดินที่จะพาไปดูนะคะ เป็นที่ดินนะคะ สวนป่านะคะ สวยมากเลยนะคะ4ไร่2ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายยกแปลงนะคะ เท่าไหร่นะน้องคลิป
350,000 บาท
350,000 บาทนะคะ
ราคากำลังพอเหมาะพอเจาะ
ที่ดินแปลงสวยเลยนะทิพย์เนาะ
ราคาไม่แพงใช่แต่ ฝั่งด้านหนึ่งติดคอนกรีตใช่อีกฝั่งด้านหนึ่งคือคอนกรีตก็กำลังจะมานะ
ติดถนนสองด้านเนาะ ค่ะ
สวย
สวยมากเลยนะคะ เป็นสวนป่ามีเถียงนาน้อยๆมีส้วมมีอะไรให้หมดเลยเนาะทิพย์เนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเราจะมาอยู่ก็อยู่ได้นะทิพย์เนาะ
ใช่มาอยู่แบบปลีกวิเวกมานั่งเล่นมาอะไรก็คือว่า คือมันกำลังจะเจริญน่ะ
เออเนาะ
มันกำลังจะเจริญ เพราะว่าลงไปจากถนนเส้นหลักเส้นนี้ประมาณ 1.5 กิโล เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงปั๊ม
เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะจากหลักตรงนี้นะคะ ออกไปวัดพระธาตุมหาชัยนะคะ ถนนเส้น228กิโลเมตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวดาน้องทิพย์พาเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงที่ว่าเขาเขียนว่าวัดห้วยไหลนะคะตรงปั๊มน้ำมันนี้พอดีเลยนะคะท่านผู้ชม ลงไปเลยนะคะ ประมาณ 1.5 กิโลใช่ไหมทิพย์
ค่ะ
ประมาณ 1.5 กิโลนะคะท่านผู้ชม ก็จะลงไปถนนเส้นนี้เลยนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของเสนอขายยกแปลงนะคะ 350,000 บาทนะคะ ถนนกว้างนะคะ ถนนกว้างประมาณ6เมตร8เมตรนู่นนะคะ ตรงนี้ แต่โครงการ ถนนคอนกรีตจะถึงอยู่แล้วนะทิพย์เนาะตรงนี้นะ
ปีนี้ ค่ะ
ถนนกว้างมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นถนนที่ว่าเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านยังไงมันก็คอนกรีตมันต้อง ผ่านเชื่อมไปอีกบ้านอาจารย์ก็คือว่าจากนี้ไปบ้านอาจารย์มันจะเส้นนี้มันจะระยะห่าง3 กิโล
แถบนี้นะคะเขาก็จะปลูกอ้อยปลูกมันนะคะ ปลูกข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนอ้อยนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าแถวนี้มันจะมีโรงงานอ้อยนะคะ โรงงานมัน โรงงานแป้งมันสำปะหลัง โรงงานอ้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงอีกด้านหนึ่งก็จะติดถนนเส้นนี้ อีกหน้าแปลงนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะติดถนนคอนกรีตนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดาไปถึงหน้าแปลงแล้วจะอธิบายให้ฟังนะคะ ท่านผู้ชม แถบบริเวณนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ พื้นที่นะคะ จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ พื้นที่ระหว่างหมู่บ้านนะที่ว่าถนนระหว่างหมู่บ้าน
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะไปตัดถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ย
ซึ่งเป็นคอนกรีตที่ว่าไปท้ายแปลงของเราพอดี
เดี๋ยวทิพย์จอดตรงสี่แยกเนี่ยด้วย ดาจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตรงป่านั่นนะคะ ป่าที่มองเห็นนั่นนะคะ ถัดจากแปลงอ้อยไปนะคะ จะเป็นแปลงป่าที่เราจะขายนะคะ ด้านหลังของแปลงป่านะคะ ก็จะติดถนนคอนกรีตเนาะ
คอนกรีตเส้นนี้
ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้นะคะ
คอนกรีตเส้นนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านซ้ายมือ
ทางด้านหน้าแปลงนะคะ ก็จะติดถนนลูกรังแบบนี้นะคะ ก็ปีนี้ก็จะมีโครงการมาอยู่แล้วเนาะทิพย์เนาะถนนคอนกรีตนะเส้นนี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ ตัดไปบ้านอาจารย์
ค่ะตัดไปบ้านอาจารย์นะคะ ติดถนนคอนกรีต ติดถนนลูกรังนะคะ40 เมตรนะคะ ทางด้านหน้าทางด้านนี้นะคะ ทางด้านหลังติดถนนคอนกรีต20 เมตรนะคะเดี๋ยวน้องทิพย์ตรงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ลงจากรถนะคะ ท่านผู้ชมมาถึงหน้าแปลงนะคะ ที่เป็นสวนป่านะคะ สวยงามมากเลยนะคะอ้าววันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยน้องทิพย์สวัสดีค่ะ น้องทิพย์สวัสดีค่ะ หน้ากว้างนะคะทางนั้นก็จะเป็นสวนอ้อยนะคะ ตรงท้ายน่ะหลักหมุดมีไหมทิพย์ตรงนี้
หลักหมุดมีทุกหมุดค่ะ
มีทุกหมุดนะคะ
เพราะว่าเขาทดสอบเขต ไม่นานนี้
ตรงหลักแดงนี่ใช่ไหมทิพย์
ใช่
เอาเปิดไอ้นั่นให้ดูหน่อยสิ
มันจะอยู่ใต้ใต้ใต้นี่แหละแต่เราไม่ได้ขุด
แต่เราไม่ได้ขุดเนาะหลักหมุดจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อืม ใช่ใช่หลักหมุดจะอยู่ตรงนี้เลย เราต้องเอาเสียมมาขุด
ทางด้านหน้านะคะ ติดถนนเส้นนี้นะคะ40 เมตรนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องทิพย์เดินไปทางท้ายไป ทางด้านโน้น
ที่สวยนะคะต้นไม้ก็กำลังพอเหมาะสำหรับคนงบน้อยนะคะงบไม่เยอะก็ มีสวนป่าเล็กๆไว้เก็บเห็ดเนาะ ยังมีธรรมชาติไว้อยู่ ก็มีเถียงนาน้อยให้หนึ่งเถียง
เตียงนาน้อยมีส้วมให้ด้วยเนาะทิพย์เนาะมา
ใช่มีส้วมให้ด้วย
กางเต็นท์นอน
เถียงนาน้อยเนี่ย หลังคาเนี่ยเป็นกระเบื้องอย่างดีนะคะ ไม่ใช่อลูซิงค์ เย็นสบาย
ไม่ใช่เมทัลชีตเลยนะทิพย์เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชีสนะ เดี๋ยวจะพาเลาะลัดป่าเดินไปถนนฟากนั้นจะพามาดูหมุดหลักนี้ก่อน นี่คือผมของเราหรือเปล่าเนาะ ดันมา
เสาอะหลักหมุดมันจะอยู่ตรงนั้นแหละเนาะทิพย์เนาะ
ใช่เสามันจะอยู่หมุดเพราะว่าตอน
เขาโกยดินขึ้นมา
แรก ใช่เขาโกยดินขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกที่เรา
ตอนที่เขายังไม่ได้ถ่ายข้างๆเนี่ยเนาะมันจะเห็นเนี่ย
ใช่ตอนที่เขายังไม่ถ่ายข้างๆตอนที่เรามาขายตอนจากเจ้าของเนี้ยก็เราเป็นคนขายเนาะเราเป็นคนที่เราเคยขายให้เจ้าของปัจจุบันเนี่ย เราก็เช็คแล้วคือหมดมันก็ครบทุกหมุดไงตอนนั้นนะใช่ตามเสาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาลงไปดูทางฝั่งนู้น
ตามเสาเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวน้องทิพย์นะผ่านเถียงนาน้อยลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ยากทันที บวมขนาดเราดินเนาะ ยังหยวบหยวบหยวบ อยากเผ็ดเลยนะ ถ้ามันเป็นทุ่งมันจะงามเลย ยายนะบอกไปปลูกว่าสุวรรณภูมิ ยามแล้งผัดตายนะเผ็ด
อันนี้นะคะท่านผู้ชม
ยากเผ็ด
โอ้เถียงนาน้อยเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ปูพื้นใช่ไหมทิพย์
ปูแล้วค่ะ
ปูแล้วเหรอ ไหน
ไง
ไม่ปูพื้นข้างบนน่ะ ทิพย์มาถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เถียงนาน้อยค่ะ
เสียงนาน้อยคอยรัก เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเท ซีเมนต์ให้อย่างดีนะคะ เนี่ยเราก็แค่มาปูพื้นก็อยู่ได้แล้ว
ที่มุมนี้หน่อย
แถวนี้ก็เป็นโปรไฟล์แล้วค่ะ นะ
แจ๋วเลย
ที่แต่มัน
อ่ะ
นะ
ลงไปดูห้องน้ำสิเอากระเบื้องอย่างดีเลยเนาะทิพย์เนาะ
ใช่
อันนี้ต้นสักนะคะ เนี่ย ต้นสักอยู่หน้านี่เลย ก็ทำกระเบื้องใหม่เลยนะ แล้วก็ มีห้องน้ำด้วยนะคะ มีห้องน้ำเรียบร้อยโอ้ห้องน้ำเขาใส่กุญแจไว้อย่างดีเลย เนี่ย อันเนี้ยรอบอันนี้ก็มี
ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยนะคะ โอ้ทิปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว350,000
ใช่
4 ไร่ 2 งาน
ใช่
ขายถูกมากเลย4 ไร่ 2 ตารางวาเนาะทิปเนาะ
เอาอันนั้นต้นอะไรต้นมะบกเหรอ เนาะ มะบกเหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่ต้นประดู่เหรอ
ใช่ไหม ก็พอดีเลยอ่ะ
อันนี้นะคะ ห้องน้ำก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาก็เนี่ย ถ้าจะทำนั่นก็หาไม้มาปูพื้นนะคะ อยู่ได้เลยนะ
อืม
อยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะเนี่ย
อืมดูได้แบบสบายๆเลย
แค่เรามาปรับปรุงสัก10,000 กว่าบาทนะทิพย์เนาะ
อืม
พื้นเนี่ย ซื้อพื้นสำเร็จมาใส่ก็ได้
ค่ะ
เนี่ยกระเบื้องเนี่ยเขาซื้อใหม่เลยนะคะทำใหม่เลย ทำใหม่หมดเลย อันนี้ก็เสาไม้นะคะ เสาไม้ที่มีศิลปะสวยงามมากนะคะ ไม้ก็เอาไม้จากในนี่แหละนะคะ โอ้ โอเคเลยนะ
อืม
เนาะทิพย์เนาะ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วแถมยังเทซีเมนต์ให้อีกด้วยนะคะ เนี่ย
ใช่
ทางพื้นเนี่ย เทซีเมนต์ไว้เรียบร้อยนะคะ เราสามารถ
ที่ ที่เขาทำอันเนี้ย รวมค่าช่างรวมอะไรก็3-4 หมื่นนะอะทั้งห้องน้ำทั้งอันเนี้ยนะ อ่า
กว่า
ใช่ประมาณ 50,000 50,000ลง เออไม่เกิน50,000ประมาณนั้น เพราะว่าค่าช่างอย่างน้อยๆเนี่ยเหมือนเราอ่ะเราทำห้องน้ำนะก็หมดไม่ใช่น้อยนะห้องน้ำเราใหญ่กว่านี้นิดเดียวเองนะเรายังหมดตั้งละ30,000อ่า
2-3 หมื่นแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เขาป
อันนีู้เขาปูกระเบื้องให้
นั่นให้ด้วยนะคะปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ
ใช่
รอบอันนี้ด้วยนะคะ เนี่ย อย่างดีเลยนะคะ ท่านผู้ชม350,000ได้บ้านเถียงนาน้อยหนึ่งหลังได้ที่ติดถนนคอนกรีตด้วย นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ เราจะส่องมีที่ส่องไหมห้องน้ำไม่มีที่ส่องนะคะ
ไป พาไปดูฝั่งนู้น
สวนป่าไว้ฟอกอากาศเนาะทิพย์เนาะ
อืม
ฟอกอากาศหายใจสบายๆเลยนะคะ เนี่ย
เอาไว้เก็บเห็ด
ไว้เก็บเห็ดด้วย เนี่ยไม้แบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ป่าไม้
หายใจสองสี่ ตรงกลางๆก็จะเป็นแบบนี้
ไม้นะคะไม้
น่าจะใช้ประโยชน์ของกับหญ้าแบบนี้เนาะ
มันต้องมีวิธีจัดการเนาะทิพย์นะ
อืมเพราะมันเป็น
มันต้องมีวิธีจัดการนะยาเพกเนี่ย
ดงแล้วมันสวยไง
เออเนาะ
เป็นดงทั้งหมดแล้วมัน
ถ้าเราทำสะพานเนี่ยมันจะงามเลยนะทิพย์เนี่ย
อืม
สะพานขึ้นเนี่ยแล้ว ทำสะพานเหมือนกันในทุ่งดอกกระเจียวนี่ทิพย์
จริงๆนะ จริงๆนะ เคยตัดไปแล้วก็เอาไปปักเจกันนะเวลามันเฉาแล้วมันจะสวยอันเนี้ยแล้วเราเอาไปย้อมสีนะ มันจะสวย
เอาทิพย์แล้ววัวควายกินได้ไหมยาเพกนี่น่าจะได้นะเนาะ
ไม่แน่ใจ
งามเลยเนี่ย
อืมมันเป็นเหมือนทุ่
มันมีหญ้าเพกเยอะ
งหญ้านะ
ทุ่งหญ้างามเลยเนาะ
อืม สวย มันจะคุมดินเนาะอันนี้เนาะ
อืม
คุมความ
คุมดินทำให้ดินดี
คุมความชุ่มชื้น
หญ้าเพกตัวคุมดินเลย
สำหรับคนที่ชอบป่า แล้วก็งบจำกัดเนาะ อย่างเงี้ย
ใช่
ได้ อืม
ต้นไม้มีแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็ไปทะลุถนนไปดูอ้อมมาทำไม
ไป
ไม่เจ๋ง
ยุงเยอะเนาะ
อืมเหมือนเห็นไหมเขาเอาต้นมะกวาดนะ
เออเนาะ
จุ่มสีนะ
เราต้องใช้ประโยชน์จากมันนะตรงนี้นะ
เออ เนี่ยพอมันแห้งแล้วเราเอาไปจุ่มสีจะงามแล้วเอาไปประดับ ขายกำละ20 20เนาะ
ขัดแพงเท่าได
เกี่ยวไว้เลย เกี่ยวไว้เลยแล้วเอาไปตากตากแล้วก็ทีนี้ก็ไปจุ่มสีเนี่ยแล้วก็ไปประดับขายกำละ20 20นะ ได้เงินเยอะนะนี่ ได้นะอย่างนึงนะมันประดับได้ มันสวย
อันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็มาถึงถนนนะคะ ถนนคอนกรีตฝั่งทางด้านหลังนะคะ ฝั่งทางด้านหลังจะติดถนนคอนกรีตนะคะ20 เมตรนะคะ เพราะว่าอีกทางด้านซีกหนึ่งที่มันไม่เสมอกันเหมือนอย่างทางด้านหน้านะเพราะว่า เขาแบ่งขายให้เพื่อนเขานะคะ เขาแบ่งให้เพื่อนเขานะคะ หน้ามันก็เลยไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยหายไป20 เมตรนะคะ
จริงเรา
ปกติหน้ามันจะเหลือ40 เมตรนะคะด้านหน้าด้านหลังเหลือ40 เมตรนะคะ
เท่ากัน
เท่ากัน
จริงๆถ้าเราอยากจะแบ่งให้เพื่อนก็ได้นะอีก20 เมตรนะตัดเนาะเป็นไร่หนึ่งเท่ากับของเขานะ
ค่ะ ก็จะติดถนนคอนกรีตประมาณ20 เมตรนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนอ้อยนะคะ หลักโฉนดก็จะอยู่ตรงเสาแดงๆนั้นนะคะ
หลักแบ่งกลางก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็ตามแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาได้นะคะ 0812608428 นะคะ รายละเอียดต่างๆ ดาจะเอาไว้ที่ใต้ YouTube นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ